คำประกาศเชิดชูเกียรติ นักเขียนรางวัลศรีบูรพา ประจำปีพุทธศักราช 2565 แด่ นายประกิต หลิมสกุล กิเลน ประลองเชิง สุภาพบุรุษนักหนังสือพิมพ์ ผู้ใช้วิชารู้จักมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง นายประกิต หลิมสกุล นามปากกา กิเลน ประลองเชิง เป็นนักหนังสือพิมพ์ นักเขียนที่มีประสบการณ์ชีวิตเข้มข้น ผ่านวิริยะบากบั่น สามารถเรียนรู้และกลั่นกรองประสบการณ์เหล่านั้นเป็นงานเขียน เพื่อประโยชน์แก่คนอื่นและสังคมได้อย่างงดงาม เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2488 ที่บ้านริมคลองบางเรือหัก ตำบลท้ายหาด หมู่ที่ 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม เป็นบุตรชายคนเดียวลำดับที่ 5 เริ่มเข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนนิพัทธหรินสูตร วัดประทุมคณาวาส สมุทรสงคราม ต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนศรัทธาสมุทร สมุทรสงครามได้2 ปี ลาออกไปบวชเณรที่วัดเขาย้อย เพชรบุรี หลังจากนั้นไปอยู่วัดดาวดึงส์ บางยี่ขัน ธนบุรี ได้ศึกษาต่อที่วัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์ กรุงเทพมหานคร สอบได้นักธรรมเอก เมื่อพุทธศักราช 2507 ต่อมาพุทธศักราช 2531 ศึกษาต่อจนจบปริญญาตรี นิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2509 ถึงพุทธศักราช 2513 เป็นลูกเรือและนายท้ายเรือในทะเลอ่าวไทยและอันดามัน ปลายปีพุทธศักราช 2513 เริ่มงานนักข่าวภูธร ส่งข่าวให้หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ พุทธศักราช 2518 ได้ประจำการเป็นนักข่าวเดลินิวส์ ทำข่าวทั่วประเทศ และมีประสบการณ์เขียนคอลัมน์จิปาถะ พุทธศักราช 2522 ย้ายมาอยู่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เขียนคอลัมน์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก พุทธศักราช 2534 ได้รับรางวัลนักเขียนบทความดีเด่นประจำปี จากกองทุน หม่อมราชวงศ์อายุมงคลโสนกุล พุทธศักราช 2535 ใช้นามปากกา เหยี่ยวพญา เขียนข่าวสังคม ต่อมาหลังการตายของนักข่าวภูมิภาคไทยรัฐ ได้ลาออกไปร่วมงานกับหนังสือพิมพ์อีกหลายฉบับ อาทิ ผู้จัดการ สยามโพสต์ แนวหน้า สยามรัฐ ไทยไฟแนนเชียล จากนั้นกลับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสังกัดเดิม รับงานหัวหน้าสกู๊ปข่าวหน้าหนึ่ง ต่อมาพุทธศักราช 2541 ใช้นามปากกา กิเลน ประลองเชิง เขียนคอลัมน์ ชักธงรบ มาจนถึงทุกวันนี้ ประกิตเป็นนักหนังสือพิมพ์มาตั้งแต่พุทธศักราช 2513 เป็นทั้งนักข่าวและคอลัมนิสต์หลากหลาย มีประสบการณ์ชีวิต การทำข่าว และการอ่านหนังสือ ทำให้กอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้มีวิชารู้จักมนุษย์ เพราะเหตุที่เคยผ่านวิกฤตชีวิตทั้งในวัยเยาว์และในยามเป็นนักหนังสือพิมพ์ ทำให้เขาเรียนรู้ความเป็นมนุษย์จากตัวเองเป็นเบื้องต้น และจากประสบการณ์ในการทำงานเป็นประการต่อมา จนสามารถเข้าใจและเขียนถึงมนุษย์ทั้งตนเองและคนอื่นได้อย่างลึกซึ้ง และได้ประเด็นคิด 2. เป็นสุภาพบุรุษนักหนังสือพิมพ์ ทำงานในฐานะนักหนังสือพิมพ์มายาวนานกว่า 50 ปี คงความเป็นกลาง และความเป็นสุภาพบุรุษ คือการทำเพื่อคนอื่น ตามแบบกุหลาบสายประดิษฐ์ไว้ได้โดยตลอด 3. เป็นผู้สามารถในการใช้ภาษา การเขียนคอลัมน์ชักธงรบในนามกิเลนประลองเชิงทุกวันมายาวนานกว่า 20 ปี สะท้อนให้เห็นว่า ศักยภาพในการคิด เขียน และการใช้ภาษารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอย่างสมบูรณ์ กองทุนศรีบูรพาจึงขอประกาศเกียรติ มอบรางวัลศรีบูรพา ประจำปีพุทธศักราช 2565 แด่ นายประกิต หลิมสกุล และขอเป็นพลังใจให้เรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าต่อไปอย่างเต็มกำลัง นางชมัยพร บางคมบาง ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ประธานคณะกรรมการกองทุนศรีบูรพา วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565